วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Mr. Tong ค่ะ มาแกะกล่องพัสดุกันนะคะ กล่องนี้ส่งมาจากจังหวัดอะไรคะช่างทอง
ราชบุรี
ราชบุรีค่ะ อุ้ยมีถุงเงาะด้วย นี่ค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแกะกล่องส่งลูกค้าราชบุรีนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวค่ะ เมื่อกี้เดี๋ยวมันมีรูด้วยนะทุกนะ นี่นะ อันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้แกะเนาะ ก็เลยยกกล่องแต่จริงๆถ่ายทุกคนนะคะ ที่ส่งมานะ ถ้าเป็นช่อง Mr. Tong นะคะ ก็จะถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูทุกคนเลยค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของด้านในนะ
รูใหญ่
พอดีค่อนข้างใหญ่ แต่ตอนแรกอาจจะรูเล็กๆว่าตรงแกนเนาะ อันนี้เมียช่างก็สันนิษฐานไปนะ ค่ะ แต่เดี๋ยวตอนกลับเมียช่างจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะ การแพ็คกลับนะ เพราะว่าถ้าแพ็คแบบนี้เสี่ยงกับมอเตอร์มันจะ แม่เหล็กมันอาจจะแตกหรืออาจจะหลุดได้ เดี๋ยวจะให้ช่างทองแกะมอเตอร์ให้ดูตัวหนึ่งนะ ช่างทองแกะให้ดูเลยได้ไหม
แต่ หมุนได้อยู่นะครับหมุนได้เลย
หมุนได้อยู่ใช่ไหม แล้วถ้าหมุนได้แม่เหล็กไม่มีปัญหาใช่ไหม
ไม่มีปัญหา
โอเคค่ะเนาะสองตัวนี้ก็โอเคเลยนะคะ แต่ว่า อยากให้แพ็คมาดีกว่านี้หน่อยนะคะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรใช้ได้ เดี๋ยวงานเสร็จเดี๋ยวเมียช่างทักไปทางไลน์นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า เป็นคลิปแกะกล่องพัสดุนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครจะส่งงานก็ติดต่อได้ที่รูปโปรไฟล์ช่องเมียช่างเลยนะจ๊ะ สองตัวนี้ลูกค้าส่งมาโมค่ะ ส่งมาพันขดลวดใหม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะได้ลงคลิปไหมนะคะ ถ้าได้ลงก็จะเป็นช่องเมียช่างนะคะ ก็ติดตามได้เลย คลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ